สวัสดีเพื่อนวันนี้เราจะเอาเต็นท์มา ให้เพื่อนดูหรือรีวิวให้เพื่อนดูอันนี้เป็นเต็นท์ตัวแรกของเราเนอะ
ใช่
เป็นรุ่นอะไรเอ่ย
ตัวนี้จากเดิมเป็น Terrace นะคะ 3L นะคะ
L
ใช่
เราใช้มากี่ปีแล้วเนี่ย
ตัวนี้กางตั้งแต่แรก ๆ ก็คือเข้าปีที่7แล้วค่ะ
ปีที่7นะ
ใช่ แต่ว่าเป็นของเก่าเก็บของเราที่ยังสภาพดีอยู่
อันนี้
แล้วก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆดูว่ามันเจ๋งยังไง
ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะ
ใช่ ใช่ เป็นแบรนด์ไทยของเรานะคะ สนามเดินป่า เจ้าเก่าเจ้าเดิม
ดู
เดี๋ยวเรามาดูกัน
มี ในตัวก็มี นี่เดี๋ยวก่อนเขาจะมีนี่เป็นผ้าปูหน้าเต็นท์เนี่ย นี่
ใช่
เป็นปูหน้าเต็นท์ ถุง
อุปกรณ์ภายในของเรานะคะ เดี๋ยวพี่เขาจะเอาออกมาแจกแจงให้ดู
อันนี้มีสมอ
ใช่
ชุดสมอชุดเชือก
นี่
ชุดสมอ
เราเก็บรักษาไว้อย่างดีนะคะ
เชือกยังใหม่กิ๊บเพราะเราไม่ค่อยใช้ชุดนี้ไงเรามีสมอของเราต่างหาก
ใช่ เรามีสมอตะซื้อต่างหาก
และอีกชุดนึงก็นี่เป็นเสา โอ้ นี่ โอ้ นี่หนึ่งสำหรับ เขาเรียกอะไรอ่ะ อันนี้ก็อีกหนึ่ง อันนี้ก็เป็นเสาด้านหน้าอุปกรณ์ นะ อันนี้จะเป็น ตัวเต็นท์อันนี้จะเป็น inner เต็นท์ด้านใน เรากางให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะ ว่ามันเป็นยังไงทีนี้เราผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะ ขออนุญาตเก็บตรงนี้ก่อนนะเพื่อความจะได้ ไม่ได้เกะกะเรา โอเคนะครับเพื่อนๆ
ค่ะเพื่อนๆ ในส่วนของเต็นท์ตัวออโรรา 3L นี้นะคะ เพื่อนๆกางเนี่ยก็คือ ground sheet เนี่ย เรา หาตามชอบของเราเลยก็คือเล็กใหญ่ แต่ว่าเวลาเรากางเนี่ย ในส่วนของการกาง camp ground ซะส่วนใหญ่เนี่ยเรา ground sheet เนี่ย เราเลือกใหญ่กว่าเต็นท์อยู่แล้ว แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาเก็บชายเก็บมุม ของเราอีกส่วนหนึ่งเพื่อที่จะ เวลาหน้าฝนเนี่ยมันจะไม่รองรับน้ำฝน แต่ว่าถ้าเป็นหน้าปกติ ช่วงหน้าร้อนหรือว่า อากาศหนาวเนี่ย ground sheet เนี่ยเรากางได้เต็มที่เลย ไม่ต้องเก็บชายเข้ามาก็ได้นะคะ เพราะว่ากันฝุ่น
อันนี้สมอของเขาเราจะไม่ใช้
ใช่วันนี้เราจะใช้สมอพิเศษของเรา
เพราะเราสมอพิเศษของเรา
ในส่วนของตัว Terrace 3L 3L นี้นะคะ เราซื้อตั้งแต่ 6-7 ปีที่แล้วเพื่อนๆเป็นของเก่าเก็บนะคะ ตอนนี้จะหายากนิดนึงในส่วนของสีเขียว olive ในส่วนของสีนี้นะคะแทบจะไม่มีแล้วเพราะว่าสนามเดินป่าที่เขาอัปเดตอุปกรณ์มาใหม่เนี่ยก็จะมีสี olive อีกแบบหนึ่งนะคะ เพื่อนๆจะเขียวอ่อนๆกว่านี้หน่อย แล้วก็จะพัฒนากลายเป็นออโรรา เป็นตัวใหม่นะคะเขาจะมีชื่อว่าออโรรา ในตระกูลของตัว Terrace นี่ไม่มีแล้วนะคะ แต่ว่าตัวในส่วนของการกางเนี่ย เหมือนกัน แล้วก็ อายุการใช้งานของสนามเดินป่าเนี่ยรับประกันตลอดชีพอยู่แล้ว
อันนี้เราซ่อมเสามา2เที่ยวเลยนะ
ตรง ใช่ตรงส่วนตรงนี้ถ้ามีปัญหาเรื่องเสาหรือว่าอุปกรณ์ใดๆของตัวสนามเดินป่าที่เราซื้อมาหลังการขายเนี่ย ก็คือเคลมซ่อมฟรีแต่ว่าตอนช่วงหลังๆมานี่จะต้องรอคิวนิดนึงนะเพราะว่าเพื่อนๆน่ะ ใช้กันเยอะแล้วก็จะ
นี่ เมื่อ2 วันที่แล้วเราไปซ่อมมาเนี่ย
ใช่เราไปซ่อมเสามาก็คือรอประมาณอาทิตย์เดียวเองค่ะ
เจอมันแตก
ก็ได้แล้วจ้ะเรา เอาไปท้าลมมา เราลุยกับตัวนี้มาสมบุกสมบัน เขาเยเที่ยงอย่างเงี้ยเพื่อนๆใช่
สวนใช้ว่าน้ำหนักๆนะเจอ
ฝนตกหนักๆเนี่ยคือเอาอยู่เลยเราก็เลยอยาก
ฝนตกหนัก
พาเจ้า
ๆลอง
เรามีชื่อของเรานะคะตัวนี้ถ้าเพื่อนๆเข้าไปดูในคลิปแรกๆของเราเนี่ยจะจำเจ้า
ไทเกอร์
ไทเกอร์ตัวนี้ได้เป็นลูกรักของเราคนหนึ่งที่เรารักมากเต็นท์ตัวนี้เป็นเต็นท์ตัวแรกของเรานะคะ
น้องไทเกอร์ น้องไทเกอร์วันนี้เราก็เลยน้องไทเกอร์มา
น้องไทเกอร์เรามีชื่อนะคะเพราะว่าเขา จะลุยกับงานหนักของเรา ได้เป็นอย่างดีเราเจอสวนไควะนะคะนอนเรียกว่าเหมือนนอนใต้พื้น ground sheet เนี่ยคือน้ำเลยนะ แต่ไม่เข้าเต็นท์เราเลยค่ะก็คือ ground sheet เขานี่เจ๋งมากเลย
กาวชื้นเขาดีนะ ดีมากอ่ะ
<laughs> ยังบอกกับพี่เขาเลยว่าสุดยอดแล้วกับสนามเดินป่าตัวนี้เรียกว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆวันนี้เราก็เลยเอาคืนชีพกลับมานะคะเจ้า
เนี่ยใส่อย่างเงี้ย ง่าย ขุ
ออโรรา 3L
ดมันขึ้นมากลาง
เจ้า Terrace 3L เราจะเรียกตัวใหม่อยู่เรื่อยเลยตัวนี้ Terrace นะคะเพื่อนๆมีเพื่อนๆเคยมาถามอยู่ว่าต้องแบบมีทำอีกขึ้นมาอีกไหมแต่ว่าเขาพัฒนามาเป็นตัวออโรราแล้วนะคะเพื่อนๆลองไปหาดูกันในจรัญ53นะคะยังมีโชว์รูมให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าไป ได้สัมผัสกับ อุปกรณ์ของสนามเดินป่าเยอะเลยเราเอาเสาไป เคลมซ่อมมาเนี่ยเราเข้าไปดูอุปกรณ์ใหม่ๆเยอะเลยค่ะเพื่อนๆวันนี้เราก็บอกกับพี่เขาอยู่ว่าเราจะเอาเจ้า Terrace 3L ตัวที่เพื่อนๆหากันเนี่ยมาคืนชีพให้เพื่อนๆดูว่า เขายังเจ๋งในส่วนของกันแดดกันลมแล้วก็ อยู่ในสภาพที่สวยงามหลังจาก7 ปีเนี่ย ยังไง เพื่อนๆรอติดตามชมนะคะเดี๋ยวพี่เขาจะกางให้ดูกางง่ายค่ะตัวของสนามเดินป่าตัวนี้ เต็นท์โดมนะคะจะสอดเสาเหมือนกัน
กางง่าย แต่ก็ไม่ยากแต่ก็ไม่ง่าย
ใช่ สำหรับมือใหม่นะคะที่ซื้อเต็นท์โดมมาเนี่ยบางทีเนี่ย ยังไม่รู้วิธีกางแล้วก็จะ งงๆกับการสอดเสาวันนี้เราก็เลยเรากางตัวเจ้า เต็นท์กระโจมบ่อยแล้วเจ้าเต็นท์ดำคลิปไฮบ่อยแล้ววันนี้เราก็เลยเอา เจ้าไทเกอร์จะเรียกจำชื่อเขาไม่ค่อยได้เจ้าไทเกอร์ลูกรักอีกตัวหนึ่งของเรามาแนะนำเพื่อนๆ นี่นะคะ เที่ยวกลางคนเดียว เป็นเต็นท์ที่กางคนเดียวได้สบายๆเลยนะคะสำหรับ ตัว Terrace ของสนามเดินป่านะคะ
ไอ้ตัวหัว สุดตกให้
ล็อกทุกมุมนะคะเพื่อนๆ เต็นท์เนี่ย การที่เราจะคุมน้ำคุมฝนอะไรได้ดีเนี่ยส่วนหนึ่งมาจากเรากางตึงนะ กางตึงตอกสมอให้ครบทุกตัวเวลาเรานอนเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องกังวลเรื่อง ลมหอบหรือว่า น้ำฝนจะหยดตรงนี้ส่วนหนึ่งที่เพื่อนๆเจอกันปัญหาก็คือกางเต็นท์ไม่ตึง เพื่อนๆที่กำลังมองหาเต็นท์สำหรับมือใหม่นะคะเป็นเต็นท์ตัวแรกของเราที่เราตัดสินใจซื้อเนี่ย ตัวนี้ตอบโจทย์เพื่อนๆเรื่องผ้า เรื่องรูปทรง เพื่อนๆที่ชอบเต็นท์โดม อาจจะเป็นทรงที่บางคนบอกว่าฉันทรงนี้เรียกอะไรตรงนี้ทรงนี้เรียกเต็นท์โดมนะคะตัวนี้จะนอนอยู่ที่4 คนแต่ถ้าเพื่อนนอน2เนี่ยเอาอุปกรณ์เข้าไปเนี่ยคือเจ๋งเลย ยังไงฝากเพื่อนๆไว้ด้วยตรงนี้นะคะคือเต็นท์โดมของสนามเดินป่าในตัวของ Terrace 3L เนี่ย จะไม่มีแล้วจะไม่ผลิตแล้วแต่ว่าจะกลายพันธุ์มาเป็นออโรล่า รุ่นใหม่ๆที่มีที่จรัญ53นะคะแล้วก็ตัวแทนจำหน่ายต่างๆเนี่ยเป็นออโรล่าแล้วนะคะสำหรับเต็นท์โดมตัวนี้
อะไรจับ
เดี๋ยวพี่เขาจะ
นี่สอบอันนี้คือกาง
แนะนำเรื่อง Terrace ไปแล้ว
inner เสร็จแล้ว
inner เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน
อีกหนึ่งชิ้น
ค่ะตรงส่วนของ inner เนี่ยพี่เขาก็กางเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ ในส่วนของ terrace ตัวนี้นะคะจะมีหน้าต่าง2ประตู2เพื่อนๆ หันได้ทั้ง2ทางเลยนะคะแต่ว่าถ้าเราดูง่ายๆก็คือโลโก้ของสนามเดินป่าจะอยู่ทางประตูด้านหน้า เวลาเรากางเราก็จะดูได้ง่ายๆ ในส่วนของ terrace นะคะเสาที่เรามีเนี่ย เราสอดตามเส้นใต้ผ้าเขาได้เลยก็คือตัวผ้าเขาเนี่ยจะมี รูร่องเสา ของเขามากี่มุมเนี่ยเพื่อนๆสอดให้ครบ
ใส่มุมของมันอยู่แล้ว
ใช่ แล้วเดี๋ยวเราก็ขึ้นรูปด้านบน เพราะว่าตัวนี้มันจะติด
แล้วก็มา
ถ้าเป็นรุ่นออโรราใหม่ๆเนี่ย เขาจะไม่มี terrace มาให้นะคะเพื่อนๆ แต่ตัว terrace 3L ตัวเก่าเราเนี่ยเรามี terrace ด้านหน้าสำหรับเพื่อนๆนั่ง
กลางก็จะได้ลักษณะนี้
นี่ใช่เป็นเหมือนมุ้งเป็นหมวกครอบ
นี่ว้าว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 
พี่เราจะเรียกหมวกครอบ
นี่
ใช่มันจะมีตัว ผ้า terrace อยู่ด้านหน้า เดี๋ยวเรามาดูนะ แต่ถ้าเป็นออโรราเนี่ย นอน3นอน2หรือว่าอะไรเนี้ยเราไม่แน่ใจว่าเขาจะยังทำ terrace ให้อยู่ไหม เดี๋ยวเพื่อนๆรอดูนะ กางเสร็จแล้วออกมาหน้าตาจะเป็นยังไง ตัวเนี้ยเราเป็นเต็นท์ที่ มันกางเก็บง่ายเพื่อนๆ มันจะไม่เป็น auto ซะทีเดียวแต่ว่าเรามา move เรื่องเสา ใช่แล้วก็ ประตูระบายอากาศ หน้าต่างระบายอากาศแล้วก็เนื้อผ้าเนี่ยคือ เป็นเต็นท์สำหรับหน้าร้อนได้ดีหน้าฝนได้ดีแล้วก็หน้าหนาวก็คือ เอาอยู่เรื่อง condense นะคะ
สบายอ่ะ
เราอยากแนะนำเพื่อนๆตรงนี้
สบาย
ก็คือตะขอเกี่ยวทุกมุมของตัว terrace เนี่ยเพื่อนๆเกี่ยวด้านหลังก่อนก็ได้นะคะเพราะว่า ตรงส่วนของตัว terrace ตัวนี้ด้านหน้ามันจะมีชายผ้าซึ่งจะเป็นถ่วงน้ำหนักมาข้างหน้าเนี่ยมันจะเวลาเพื่อนๆกางเนี่ยมันจะเอี้ยวนิดนึงก็คือเราล็อกตรงส่วนของด้านหลังไว้แล้วเราค่อยดึงผ้าด้านหน้าที่ยาวๆออกมา ใช่มันจะได้ไม่ล้มไปด้านข้างให้เพื่อนๆกางลำบากนะคะ
ก็ผูก
ล็อกตัวเสาไอ้ตัว ผ้ากับเสาไว้เพราะว่าจะมีคลิปสำหรับล็อก เดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จนะคะว่า ออกมาแล้วอ่ะเจ้าตัว Terrace 3L หรือกลายพันธุ์มาเป็นตัวลอร่าใหม่ล่าสุดตอนนี้ที่ มีของสนามเดินป่าเนี่ย จะสวยและออกมาหน้าตาเป็นยังไงติดตามค่ะ ค่ะในส่วนของตัว Terrace ตัวนี้นะคะ 3L ตัวนี้ เราตอนเราซื้อมาเนี่ย เคลมหน้าถุงเต็นท์เนี่ยอยู่ที่5คนเลยนะคะเพื่อนๆ ก็คือเราใช้นอน2แล้วก็น้องหมาตัวหนึ่งเนี่ยเนื้อที่กว้างขวางมากเลยค่ะ จะบอกเพื่อนๆว่าเป็นตัวที่ตอบโจทย์เรามากเลยกับ การมากางในแต่ละทริปของเราที่ผ่านๆมานะคะ ค่ะพี่ชายก็ขึ้น Terrace แล้ว ตัว Terrace หน้าเต็นท์เนี่ย ใหญ่พอสมควรนะคะเพื่อนๆที่ไม่มี tarp เนี่ย ตรงส่วนตรงนี้ตอบโจทย์เพื่อนๆได้เลยตรงที่
นั่งสบาย
นั่งสบายกันลมกันฝนเพราะว่าเนื้อผ้าตัวเนี้ย ก็พัฒนามาจากตัวเต็นท์ก็คือจะ รับ condense ได้ดีรับน้ำฝนได้ดีแล้วก็ระบายอากาศได้ดี ไม่เก็บกักความร้อนไว้บนผืนผ้านะคะ ค่ะเพื่อนๆสนามเดินป่าตัวนี้เป็น ตัว Terrace 3L นะคะเป็น ผ้าเนี่ย เนื้อผ้าของเราเนี่ยเป็นผ้าโพลีเอสเตอร์นะคะ กันน้ำ 3,500 mm แล้วก็ ความจุของเราเนี่ยนอนได้4คนบวกก็คือ5คนแต่ตรงนี้เอาตามหลักความเป็นจริงของการนอนเนี่ย เรานอน2คนแล้วก็น้องหมาตัวหนึ่งเนี่ย สบายๆเลยค่ะเพื่อนๆเอา อุปกรณ์เข้าไปด้านในนะคะ ก็คือกว้างขวางแล้วก็ ground sheet ของเขาเนี่ยแข็งแรงแล้วก็หนามาก ความกว้างอยู่ที่210คูณ210แล้วก็150นะคะความกว้างความยาวของในตัวเต็นท์แล้วก็ความสูงของตัวเต็นท์เนี่ย170เซนติเมตรนะคะเพื่อนๆเรายืนบนเต็นท์เรายืนเข้าไปในเต็นท์เนี่ยไม่ติดหัวนะคะ สำหรับคนที่สูง170เซนติเมตรเนี่ยสบายๆเลย สำหรับ ตัว Terrace 3L ตัวนี้ เนี่ยเพื่อนๆเรามองดูแล้วทรงเขาเป็นตัว Terrace แต่ว่าข้างในเนี่ยใหญ่มาก ข้างในกว้างขวางมากเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆเข้าไปดูด้านในนะคะ สักพักหนึ่ง ค่ะเราต้องตึงสมอบางส่วนด้วยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเต็นท์ที่จะออกมาในรูปแบบสวยๆเนี่ยอยู่ที่การเราตอกสมอด้วยนะเต็นท์ถึงจะตึงแล้วก็ออกมาสวยนะ เนี่ยค่ะ เต็นท์โดมเนี่ยเป็นตำนานอย่างหนึ่งของมือใหม่ถ้าใครผ่านการเป็นมือใหม่เนี่ยต้องผ่านการใช้เต็นท์โดมมาก่อน เราก็เลยมานำเสนอเพื่อนๆว่าถ้าเพื่อนๆจะเลือกเต็นท์ตัวใหม่สักครั้งหนึ่งก่อนที่เราจะพัฒนาการกางเต็นท์ไปในอีก 3-4 ปีข้างหน้าแนะนำสนามเดินป่าค่ะเต็นท์ตัวนี้ของเราอายุการใช้งานกับเรามา 6-7 ปีแล้วยังอยู่ในสภาพที่ ดีอยู่ก็เพื่อนๆก็ดูเอานะคะว่า ยังสวยแล้วก็ เป็นตัวหายากในกลุ่มของเพื่อนๆที่ หลงรักเต็นท์โดมนะคะตัวนี้เราชอบมากเลย กับ Terrace 3L นะคะ มีเพื่อนๆเคยมาติดต่อขอซื้ออยู่นะคะ เพราะว่าเขาไม่ผลิตแล้ว แต่ว่าเพื่อนๆที่มีเก่าเก็บอยู่เนี่ย ส่วนใหญ่จะ สงวนแล้วก็รักษาไว้คือเต็นท์ที่เอาออกมาใช้กี่ทีก็ยังใช้งานได้ดีอยู่ค่ะ เนื้อผ้าดี กาวชีทดี แล้วก็กันลมกันฝนให้เราได้แบบนอนสบาย คือตัวนี้เลยของสนามเดินป่า เราพัฒนามาเป็นออโรราแล้ว แล้วก็จะมีตัวใหม่ๆที่ตอบโจทย์เพื่อนๆ จะเป็นเอกิโมลากูน่าเพื่อนๆต้องไปดูในช็อปของสนามเดินป่านะคะ วันนั้นเราเข้าไปแล้วก็แบบ เราเสาไปซ่อมเนี่ย เราตื่นตาตื่นใจกับ ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆของเขาเหมือนกัน
คือเดี๋ยวจัดที่นอนแล้วจะ ข้างในอีกทีหนึ่งนะถ่ายข้างในดูอีกที
โอเค เดี๋ยวติดตามเพื่อนๆ
ค่ะ
ตรงส่วนของที่เรากางเนี่ย วันนี้ไม่มีลมนะคะ แล้วก็ไม่มีฝนเนี่ย เรา ไม่ต้องตอกสมอ ก็ได้ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆไปที่ที่มีลมแรงแล้วก็ฝนตกหนักเนี่ย แนะนำให้ตอกสมอทุกมุมเลยนะคะ เพื่อนๆ จะเป็นการ ยึดตึง ส่วนของตัวเต็นท์เนี่ย ไม่ให้โดนลมหอบไปนะ วันนี้เรามาอากาศค่อนข้างที่จะเย็น แต่ว่า เรามารอดูว่า เราจะเจอคอนเดนต์หนักๆยังไงตอนเช้า เดี๋ยวเรามา บอกเพื่อนๆอีกทีนึง แต่ว่าตอนนี้เราพาเพื่อนๆเข้ามาในตัวเต็นท์นะคะ เนี่ยนะคะเพื่อนๆที่เราอยากจะบอก มีหน้าต่างระบาย ตรงส่วนของประตูด้านหลังนะคะ ตรงนี้พี่เขาเปิดให้ดูเนี่ยมีมุ้งตะข่าย มุ้งเขาจะหนามากเลยเพื่อนๆ เนี่ย
หนา
แล้วก็ที่เราชอบมากก็คือตัว ground sheet เนี่ยเพื่อนๆหนามาก ground sheet ในส่วนของสนามเดินป่าแทบจะทุกตัวเลยนะ ที่เราไปจับมาจะเป็นตัว
กันน้ำได้ดีอ่ะ
ลากูน่าตัว ออโรราตัว เอกิโมอะไรก็แล้วแต่เนื้อผ้าของตัว ground sheet เนี่ยเขาจะเหมือนกัน ก็คือตรงเนี้ยเราการันตีเรื่องนอนใต้น้ำ <laughs> เราไปฝนตกหนักแล้วเรานอนใต้น้ำอ่ะเพื่อนๆยวบยาบยวบยาบอยู่ในเต็นท์เราเนี่ยไม่สามารถเข้ามาในตัวเต็นท์เราได้เลยค่ะ
ถ้ารุ่นเก่า
ใช่ตรงนี้จะมีที่ใส่อุปกรณ์ให้เพื่อนๆใช่พี่เขาให้ดูที่ใส่สายไฟนะคะต้องอยู่ตรงใกล้ๆโลโก้พอดี
แล้วรุ่นนี้มันจะมีนี่ตรงนี้เป็นที่ใส่สายไฟ นี่ ใส่สายไฟ
ค่ะ นี่ ก็มีที่ใส่อุปกรณ์สองมุมเลย เราจะหันหัวนอนไปตรงไหนเราก็มีที่ใส่อุปกรณ์สายชาร์จข้างบนนะคะ
ข้างบนแขวน
นี่มีตัวแขวนตะเกียงเล็กๆใช่ตัวนี้ระบายอากาศข้างบนได้ด้วย
ตะเกียง เปิดอากาศออก
เยี่ยมเลย เนื้อผ้าของสนามเดินป่าเนี่ยรับประกันเรื่องคอนเดนต์เลยนะคะเพื่อนๆนอนหลับสบาย
เจอหนักๆแล้ว
ทั้งข้างล่างทั้งข้างบน ทั้งเนื้อผ้าทั้ง ground sheet
เขามี
แล้วก็หน้าต่างพ่อเปิดหน้าต่างให้เพื่อนๆดูหน่อย นี่คือหน้าต่างนะคะสองมุมมีมุ้งตะข่ายเหมือนกัน มุ้งตะข่ายเขาเนี่ยคือ the best มากเลยเพราะว่า เป็นมุ้งตะข่ายที่แข็งแรงแล้วก็หนา เพื่อนๆก็ม้วนเข้าไปอย่างนี้ นี่นะคะ
ตัวนี้
มีสองฝั่ง เพราะฉะนั้นทุกตัวของสนามเดินป่าเนี่ย การันตีเรื่องระบายอากาศ เพื่อนๆเจอลมแรงๆก็ เปิด เวลาเก็บเต็นท์ก็เปิดตัวนี้เลยค่ะ รับรองไม่ต้านลม
signature คือตัวนี้นี่
ใช่ตัวนี้นะคะ
อะไรรู้ไหม
อะไรรู้ไหมที่ใส่อุปกรณ์
กระปิ้ง ไม่ <laughs> ใช่นี่
<laughs> ตรงนี้พี่เขาการันตีว่า
นี่นี่นี่
ติดตัวเต็นท์ไว้
นี่
แล้วก็เรามีอุปกรณ์
ไว้ของไว้ของ
ไว้ของหรือว่าพระอะไรอย่างเงี้ย
นี่
ที่เป็นเครื่องรางของขลังเรามาใส่ไว้ในนี้ได้นะคะ
หรือว่าของเพื่ออะไรนี่
ไว้ที่สูงๆ
นี่ไว้เก็บของ
ใช่เขามี
ของเล็กๆน้อยๆเนี่ย
signature มาให้เราในตัวของสนามเดินป่าแทบจะทุกตัวเลยค่ะเพื่อนๆ
เนี่ย ของเล็กๆน้อยๆเนี่ย
ใช่อุปกรณ์คือ ยังคงอยู่ในสภาพที่ดีอยู่นะคะ เพราะว่าเนื้อผ้า
7 ปีปีนี้นะ
ใช่เข้าปีที่7แล้วค่ะ
7 ปีปีนี้
เพราะว่าเราซื้อมาตอนที่เรากางครั้งแรกๆ
โอ้โหไปไหนเขาตะเคียนเงาะ
<laughs> ไปเจอลมแรงตะเคียนโง้เนี่ยเพื่อนๆเจอลมแรงเนี่ย
ต้อง
เป็นศาสตร์อย่างหนึ่งของการกางเต็นท์โดม ก็คือเพื่อนๆเปิดหน้าต่างเปิดดินเนอร์ให้หมดเลย แล้วลมทิศทางไหนมาเขาก็จะออกใช่
ออกซ้ายฝาหน้าหลังเลย
เพื่อนๆจะไม่ต้านลมนะคะ เรา มีทิปดีๆ แนะนำไว้ในการกางเต็นท์ด้วย เพื่อนๆที่เข้ามาดูช่องบานไม่รู้โรยออนทัวร์เนี่ย จะได้ประโยชน์จากตัวนี้ แล้วถ้าชื่นชอบก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องบานไม่รู้โรยออนทัวร์ของเราด้วย เราก็สรรหามาเนี่ยอย่างเต็นท์ตัวเนี้ย เรารอเวลาซ่อมเสามา
ขุดมา
เสร็จแล้วเนี่ยเรามารีวิวให้เพื่อนๆตรงที่ว่า เราชอบเนื้อผ้า เราชอบ ground sheet เราชอบอุปกรณ์ภายในแล้วก็ในส่วนของ รูปลั๊กเสาที่จานนี้
ยังไม่ได้เก็บเลยเนี่ย
ใช่ อันนี้ไม่รู้มาจากร้านไหน
กลาง อย่างล่าสุด ร้านไหนก็จำไม่ได้เลย
ใช่ เพื่อนๆยังไงถ้าชื่นชอบก็ เข้ามาติดตามกันนะคะ แล้วก็ ตัวของสนามเดินป่าเนี่ยเคลมรับประกันตลอดชีพ
ตลอดอายุการใช้งาน
ใช่ รับประกันตลอดอายุการใช้งาน เราไปซ่อมเสา กับน้องๆเนี่ยน่ารักทุกคนเลยค่ะ
วันนั้นถามเขาพี่ อะไรนะ
ซีลตะเข็บ
ที่ซีนตะเข็บมันจะร่อนแล้วพี่
ใช่ถ้าเราใช้ไปนานๆเนี่ยเกิดซีลตะเข็บเราไม่ดี
ผมจะมาฝากซ่อมได้ไหมโอ้ยเขาบอกพี่เอามาเลยครับเอามาเลยครับ
สบายมากพี่น่ารักมากเลย แต่ว่าคือสนามเดินป่าเนี่ย เรามีอายุของการผลิตแล้วก็ ตัวรุ่นใหม่ๆสำหรับเพื่อนๆที่ใช้รุ่นเก่าๆ แล้วก็เจอปัญหาอุปกรณ์มีปัญหาอะไรเนี่ย เอาเข้าไปเคลมประกันได้เลยค่ะ เอาเข้าไปเคลมกับทาง
แล้วบอกเคลมได้เลย
จรัญ53ได้เลย พี่เขารอรับ
ฟรี
เพื่อนๆอยู่ฟรีตลอด
ฟรีนะ
อายุการใช้งาน <laughs> น่ารักมากเลย
ฟรีนะไม่ใช่เสียตังค์
แล้วก็เขาจะนัดวันเราประมาณ อาทิตย์หนึ่งแล้วเราก็ไปรับอาทิตย์
ถ้างานไม่เยอะก็ได้เลยนะ
2 อาทิตย์ใช่
เราเคยไปได้เลย
ถ้างานไม่เยอะเรารอรับกลับได้เลยแต่ว่าถ้ามีคิวก่อนหน้าเราเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องรอนิดนึงเขาจะนัดโทรนัดเรา
เพราะช่วงบางทีเขางานเขาเยอะ
แล้วก็ใบใช่ ค่ะเพื่อนๆนี่ก็พี่เขาเตรียมอุปกรณ์ด้านในเสร็จหมดแล้วนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปดูว่า เจ้าตัว Terrace 3L เนี่ย มีความจุที่นอนแล้วก็กางออกมาเนี่ยที่นอนตกแต่งแล้วออกมาหน้าตาจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันค่ะ ค่ะอันนี้คือภายในของเจ้า Terrace 3L นะคะ โดมตัวนี้มีความกว้างเนี่ยจุได้ถึง 4-5 คนเลยนะคะแต่ว่าเรานอนแค่2คนกับน้องหมา1ตัวเนี่ยแล้วเราเอาที่นอนของเนเจอร์ไฮนะคะเข้ามาเพื่อนๆเต็มกำลังดีแล้วก็มีเนื้อที่เหลืออยู่หน่อยนึงนะคะไว้ให้พี่หมูตุ๋นนอนด้านล่างพี่หมูตุ๋นไม่ชอบนอนข้างบนแล้วก็ ปูด้วยผ้าของเคชัวนะคะตัวนี้เราซื้อไว้นานแล้วเหมือนกันยังใช้ได้ดีนะคะ เป็นผ้าปูของเคชัวใช้ห่มก็ได้ใช้ปูเป็นผ้าปูก็ได้แล้วก็เอาหมอนเข้ามาแล้วก็วันนี้นะคะถ้าอากาศเย็นเราจะมีถุงนอน แล้วก็หมอนพี่หมูตุ๋นนะคะไว้รองรับตรงนี้ ก็คือกว้างขวางมากเลยค่ะเพื่อนๆนอน2นะคะ เพื่อนๆที่มาสมาชิกแค่2คนเนี่ยคือ the best เลย โอเคค่ะค่ะเพื่อนๆ เราก็ได้รีวิวเจ้าตัว Terrace 3L ตัวนี้ เป็นเต็นท์โดมเก่าเก็บของเรา ในวันนี้กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วอีกสิ่งหนึ่งที่เราอยากจะฝากไว้กับเจ้าตัว Terrace และหลายๆตัวของสนามเดินป่าที่เราภูมิใจก็คือตรงนี้ค่ะเพื่อนๆ เห็น ground sheet ตัวเต็นท์เขาไหม สูงขึ้นมาขนาดนี้เลยนะคะแล้วหนามากเพื่อนๆที่ใช้ตัวโดม จะเป็นออโรราก็ดีแล้วก็อีกหลายๆตัวของสนามเดินป่าเนี่ยมั่นใจได้เลยว่าเอาอยู่ กับทุกสภาพอากาศแน่นอนก็คือตรงนี้ฝากไว้ด้วยเรามีคลิปดีๆจะเป็นเต็นท์อีกหลายๆแบบมาแนะนำเพื่อนๆยังไงก็ฝากช่องบานไม่รู้โรยออนทัวร์ของเราด้วยนะคะจะเป็นรีวิวลานหรือว่ารีวิวเต็นท์ ในช่องบานไม่รู้โรยออนทัวร์อย่าลืมติดตามแล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้เราเหมือนเดิมค่ะ บานไม่รู้โรยออนทัวร์ค่ะบ๊ายบาย